สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อจีนแย่งกู้เงินประเทศขนาดใหญ่ ส่งผลต่อการลงทุนอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวนะครับเมื่อ สอง วันที่ผ่านมานะครับว่าจีนนะครับมีการออกพันธบัตรรัฐบาลนะอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ แล้วก็ต้องการกู้เงินนะครับประมาณสัก หนึ่ง ล้านล้านหยวน สิ่งที่จีนให้ข่าวอย่างนี้มาเนี่ยมันสะท้อนเรื่องของกระทบเรื่องการลงทุนอย่างไรนะครับ ตอนนี้โลกเราอยู่ในยุคดอกเบี้ยขาขึ้น เพราะว่าประเทศขนาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าขยายระยะเวลาชำระหนี้ คือตัวเองเนี่ยมีหนี้อยู่อย่างนี้นะครับ สามสิบสี่ ล้านล้านเนี่ย ปีนี้มีหนี้ที่ต้องขยายอายุอะหรือว่าให้ยอมให้คนมาปล่อยกู้ต่อเนี่ยอีก สิบ ล้านล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยจำเป็นต้องทรงตัวให้ให้ดอกเบี้ยทรงตัวระดับสูงไว้เพื่อที่ว่าคนจะได้กู้เงินฉัน พอประเทศอื่นเนี่ย นะครับไม่ขึ้นดอกเบี้ยตามก็ซวยไปด้วย ก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันอ่ะอันนี้คือเหตุการณ์ คราวนี้ไอเหตุการณ์เนี่ยเราดูเหมือนกับจีนก็เข้ามาแย่งละสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในด้านการลงทุนจากเหตุการณ์ที่จีนเข้ามาร่วมแย่งเงินกู้เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือดอกเบี้ยจะทรงตัวระดับสูงยาวนานขึ้น อันนี้ชัดเจนเนาะเพราะว่าถ้าใครลดดอกเบี้ยก่อน คนนั้นก็จะมีแรงจูงใจในการให้ให้คนปล่อยกู้น้อยลงนะมายิ่งดอกเบี้ยใครสูงคนก็อยากไปซื้อพันธบัตรประเทศนั้นอ่านี้เป็นเบสิกข้อที่สองคือการแข่งขันธุรกิจแต่ละประเทศจะรุนแรงขึ้น เราเห็นข่าวแล้วเราว่าสหรัฐนะครับก็ขึ้นภาษีสินค้าจีนบางอันอ่าก็เรียกง่ายว่าการกีดกันทางการค้าเพื่อให้เศรษฐกิจประเทศตัวเองดีกว่าประเทศอื่น การที่คนจะมาซื้อพันธบัตรประเทศตัวเองเนี่ยก็ต้องดูว่าเศรษฐกิจประเทศตัวเองแข็งแกร่งกว่า ขนาดผู้นำนะครับในในประเทศยุโรปเนี่ยก็ยังตั้งคำถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องทะเลาะกับรัสเซียอยู่ไหม ถ้าเราสงบศึกกับรัสเซียเราก็จะได้แก๊สธรรมชาติก๊าซธรรมชาตินะครับหรือว่าพลังงานด้วยต้นทุนที่ต่ำ แล้วเราก็ไม่ต้องไปแก้ปัญหาอย่างอื่นอ่าอารมณ์ประมาณนี้เห็นไหมมันก็มีการ ตั้งคำถามนี้เกิดขึ้นมานะครับ คราวนี้เนื่องจากดอกเบี้ยทรงตัวและการแข่งขันสูงและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินประเทศที่ต้องการขายพันธบัตรจะผันผวนสูงคืองี้ เจตนาประเทศที่มีความจำเป็นต้องขายพันธบัตรประเทศตัวเองเยอะๆเนี่ย เขาก็ต้องอยากที่จะทำให้เศรษฐกิจประเทศตัวเองดูดี เพื่อให้คนเนี่ยมาซื้อนึกออกไหม อ่ามันงั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่คราวนี้พอต่างประเทศเนี่ยมันแข่งขันกันมันโจมตีกันอ่ะค่าเงินมันก็จะผันผวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนพวก forex ไว้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้น อย่างที่สี่นี่คือธุรกิจที่มีหนี้ระดับสูงจะมีต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นกำไรอาจจะลดลงอ่า ก็เรียบง่ายครับพอพอ ดอกเบี้ยทรงตัวระดับสูงนานขึ้นใช่ไหมครับอ่าต้นทุนทางการเงินก็สูงขึ้นกำไรก็อาจจะลดลงและยิ่งมีการ คืออย่างนี้ธุรกิจที่มีการค้าขายทั่วโลกเนี่ยแล้วมันมีการกีดกันทางการค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบนั้นและยังต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นอีกใช่ไหมโดนผลกระทบอีก ต่อไปนะครับก็คือตลาดหุ้นเนี่ยภาพรวมจะยังไม่น่าสนใจ นะครับถ้าเราพูดถึงโดยการลงทุนเนี่ยสินตลาดหุ้นเนี่ยนะครับโดยภาพรวมจะยังไม่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ประเทศไหนที่ยังมียังอยู่ในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นนะแล้วก็มีความเสี่ยงว่าเศรษฐกิจจะแย่ลงเนี่ย นะครับก็มีแนวโน้มว่าตลาดหุ้นจะไม่น่าสนใจแม้ถึงว่าตอนนี้หุ้นสหรัฐเนี่ยจะดูดีแล้วก็ขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะ แต่ในเชิงปัจจัยพื้นฐานทุกคนก็ตุ้มๆต่อมๆถูกไหมเออเพราะว่าตอนนี้สหรัฐเป็นเคสพิเศษเนาะ ก็คือว่า เออดอกเบี้ยขึ้นด้วยแล้วหุ้นไม่ลงด้วย new high ด้วยนะเออก็เลยเป็นเคสที่เออเฮ้ยแตกต่างนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นนะครับสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นทองคำนะแล้วก็ทองคำก็ขึ้นแม้ถึงว่าที่ผ่านมามีการย่อตัวนะแต่สุดท้ายก็กลับไปปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ก็คือมันกลายเป็นว่าคนก็ขนานกันไปอ่ะนึกออกมาเอออันนี้ก็เป็นผลกระทบสิ่งที่เราต้อง กังวลนะครับ คราวนี้ต่อมาเรามาอัปเดตกันนะครับคราวนี้พอเราพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เราใช้โปรแกรม StockPickUp นะครับเราเปิด template ตัวนี้นะ Forex แล้วก็ไปที่ นักเก็งกำไรสายเล่นรอบจะมี template ที่ชื่อว่า Bond Flow อยู่ ใน Bond Flow เนี่ยมันก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่จะต้องระวังก็คือว่ากราฟซ้ายบนเนี่ยมันเป็นกองทุนตราสารรัฐบาลสหรัฐนะครับถ้าเกิดว่ากองทุนเนี้ย มีกราฟพุ่งลงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะส่งผลไม่ดีสำหรับใครที่ ลงทุนในผ่านสกุลเงินดอลลาร์ลงทุนในสหรัฐนะก็เรารู้สึกว่าอาจจะมีการปรับฐานเพราะนี้ นะครับในขณะเดียวกัน กองทุน ซ้ายล่างนะครับเป็นกองทุนของพันธบัตรรัฐบาลไทยนี่แหละ ถ้าเกิดมีมูลค่าเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับ เป็นว่าตัวเด่นสองอันเนี้ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินไหลเข้าตลาดหุ้นสหรัฐไหลเข้าดอลลาร์นะถ้า fund flow เริ่มจะเปลี่ยนก็คือว่าเงินต้องไหลออกจากสกุลดอลลาร์ นะครับนะแล้วการที่จีนท้าชิงอย่างเงี้ยมันก็คือไปเร่งทำให้ เรียกง่ายว่าไปไปท้าทายสหรัฐนั่นแหละเขาก็ตอบโต้กันอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันมันมีผลเนี่ยมันกลายเป็นสหรัฐ drop ลงเงินก็อาจจะไหลออกจากดอลลาร์ก็ไปเข้าประเทศอื่นประเทศอื่นก็รอโอกาสนะครับ และ ให้ดูอีก template หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ template ของ Go โฟร์ อย่างที่บอกครับ พอตอนเนี้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปดูกราฟทางขวาบนเป็นทองคำอ้างอิงสกุลเงินดอลลาร์นะ มันก็มีกราฟที่เป็นแนวโน้มขาลงได้อยู่พักเดียวก็พักฐานได้ชั่วคราวหลังจากนั้นก็กลับมาดีขึ้นย่อลงนิดเดียวก็กลับมาดีขึ้นอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังเป็นอยู่แบบนี้โดยภาพรวมเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าทิศทางราคาทองคำยังจะอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นต่อไประยะยาวนะไปจนถึงช่วงที่ลดดอกเบี้ยช่วงแรกๆอีกสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็ เออเพราะฉะนั้นใครที่ ย้ำว่าจริงๆเวลาเราลงทุนในหุ้นกับลงทุนในทองคำเนี่ยเออ มิติการคิดจะแตกต่างกันนะครับเวลาเราลงทุนในหุ้นเนี่ยมันลักษณะว่าเราลงทุนในธุรกิจใช่ไหมครับแล้วก็เป้าหมายจริงๆเราอยากเลือกธุรกิจที่ปันผลเยอะมากกว่าดอกเบี้ย จ่ายในขณะเดียวกันเราก็อยากได้ กำไรส่วนต่างราคาที่เยอะจากหุ้นที่มันกำไรโตมากกว่าธุรกิจทั่วไป แต่เวลาเราลงทุนทองคำเนี่ยมิติมันจะเป็นเชิงป้องกัน นะครับเพราะว่าในขณะที่มันมีความไม่แน่นอนแล้วก็มันก็มีจุดอ่อนเรื่องของค่าเงินในประเทศใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็มีการด้อยค่าหรือว่าเฟ้อนั่นแหละ แล้วทองคำเนี่ยก็จะไปชดเชยตรงนั้นงั้นทองคำมันจะเหมือนกับสิ่งที่เราเอาไว้ป้องกันเวลาเรากระจายความเสี่ยงเราก็มีสัดส่วนของสิ่งที่ป้องกันแล้วก็สิ่งที่เอาไว้โจมตีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะก็ต้อง balance พอร์ตอันนี้อยากให้เราเข้าใจนะเวลาเราพูดถึง ทองคำเวลาเราพูดถึงพันธบัตรนะครับเพราะว่าการลงทุนในพันธบัตรก็เช่นเดียวกันแหละจริงๆถ้าเกิดเรามองว่าในตลาดหุ้นยังไม่ดีเราก็ play safe ไปอยู่ที่ตราสารหนี้ไหมอ่าลักษณะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเอ่อ tie-in สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจลงทุนใน ทองคำนะครับในรูปแบบของทองคำออนไลน์นะ eFinGo นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับข้อดีของการซื้อขายทองคำใน eFinGo นะครับก็คือราคาซื้อขายเนี่ยส่วนต่างราคาเนี่ยต่างกันสิบเก้าบาทนะในขณะที่เวลาเราไปซื้อร้านทองทั่วไปเนี่ยส่วนต่างราคาซื้อกับขายเนี่ยต่างกันร้อยบาททำให้โอกาสทำกำไรนี่ยากถูกไหมครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยทองคำใน eFinGo เนี่ยสามารถซื้อขายด้วย นะครับทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาททองคำนะครับเงินแค่ หลักร้อยหลักพันมันก็สามารถซื้อทองคำได้สะสมครบห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็ไปแลกทองคำนะครับที่ห้างทองโซ่เช้งเฮงเยาวราช โอเคถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็ ต้องอัปเดตเซตนะครับจริงๆเซตเนี่ยมี มีสถานการณ์ถ้าเราพูดถึงทิศทางเซตเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มขาลงสำหรับกราฟ day จนกว่าเซตจะขึ้นเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง จุดเนาะ แต่ว่าในแง่ของทิศทางของ fund flow ต่างชาติพฤติกรรมต่างชาติเนี่ยไปซื้อในตราสารหนี้ก็ดีซื้อในตลาดหุ้นซื้อในตลาดฟิวเจอร์ก็ดีมันมีนัยยะว่าโอเคเขาทำท่าว่าจะหยุดขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องติดตามใกล้ชิดนะว่าจริงๆแล้วเขาจะพ้นจากวัฏจักรขาลงได้ไหมแต่ว่า สถานการณ์ดีขึ้นเออเรียกว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรา เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ